สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguard นะครับมาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ในส่วนของการฟาร์มของนะครับ หลังจากที่เราฟาร์มมาเป็นระยะประมาณเวลา 2 วันแล้วนะครับน่าจะ 2 วันเต็มๆได้แล้วเนาะตอนนี้เรามีเจ้า IC อยู่ประมาณ 500,000 นะครับเมื่อวานนี้ใน stream เราสุ่มไปอีก 400,000 รวมๆแล้วเราสุ่มไปทั้งหมดประมาณเกือบล้านแล้วนะครับ แปลว่าประมาณอีก 2 ล้านเนี่ยเราจะได้เป็นเอสคานอแน่นอน 100%ก่อนอื่นนะครับจากที่ทดลองมาเนี่ยเหมือนคนที่เลเวลไม่ถึง 10เนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้ตัว Vanguard ก็ได้ หรือว่าใครได้ก็อันนี้ขอความร่วมมือนะครับ อย่าโม้แล้วบอกทีนะครับว่าเอ้ยผมเวลนี้เวลนี้อ่ะใครที่ไม่เกินเวล10แล้วได้เอคานอคอมเมนต์ทีนะครับแต่ว่า จากที่ดูๆนะครับคือเอาชัวร์น่าจะดีกว่า คือให้เราไปฟาร์มเวลเป็นเลเวล10นะ อ่ะมันก็เกี่ยวโยงกับในคลิปนี้เลยนะครับ ก็คือวิธีการฟาร์มเลเวลตัวละครเรานะครับ ที่จะปลดได้ถึง 50 เร็วๆเนี่ยมีวิธีไหนบ้างนะครับ แต่จากที่ทดสอบมาก็มีแค่ 2 วิธีนี้ที่จะดูคุ้มที่สุดนะครับ อันดับแรกเลยคือการฟาร์มเลเวลใน story นั่นเองเนาะเดี๋ยวพามาดูนะครับ เราสามารถวิ่งมาที่ story ตัวนี้กด create match และลง story ด่านไหนก็ได้นะครับมันน่าจะต้อง Nightmare นะ มันได้ XP ประมาณรอบละ 404 นะครับ อันนี้มีอีเวนต์คูณ 2 เนาะแล้วก็มี Legend Stage ด้วย Legend Stage เนี่ยได้ XP ตาละประมาณ 500 เศษๆนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับ ได้หินสีเขียวไปทำเป็นหินสีอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากฟาร์มเลเวลนะ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ส่วนวิธีการลงก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวละคร Evo คือไปอัพเลเวลตัวละครให้มันเยอะๆนะครับ แล้วก็มาสแปมวางสแปมวางเนาะตัวละครที่ขาดไปไม่ได้ก็คือจะเป็นเจ้าตัวฟาร์มเงินนะครับ จะเป็นทาคาโรดะหรือสปีดวากอนก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นสปีดวากอนเนี่ยจะดีกว่านั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครฟาร์มถึงเวล10แล้วแล้วอยากถลุงเจ้า IC ตัวนี้ก็จัดได้เลยนะครับส่วนตัวได้ลอง test ดูแล้ว รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องไปฟาร์มเวล10อยู่ดีนะครับเหตุผลมันก็จะมีอยู่ ใครกำลังเป็นปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด 3times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ เรื่องของการลง story เนี่ยแล้วแต่เราเลยนะว่าจะลงด่านไหนที่ทดสอบมาแล้วนะว่าลง 2 ด่านก็ได้ XP เท่ากันนะครับมันจะเป็นด่านแรกของนาเมกนะครับที่เป็นระดับ Nightmare หรือจะเป็นด่าน Phase ที่เป็น Nightmare เหมือนกันนะครับAct 4แล้วนะอันนั้น Act 1 Act 4ใน XP เท่ากันเลยเพราะฉะนั้นแปลว่าใน story น่าจะ XP เท่ากันหมดนะครับยกเว้น Legend Stage เนี่ยได้ XP ตาละประมาณ 500 เลยนะครับส่วนซ้ายล่างนะครับที่เป็น XP คูณ 2 หรือว่า Challenge Reward คูณ 2 เนี่ยมันจะมาวันไหนบ้างก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมันเหมือนจะเลยไปวันจันทร์นิดนึงเนาะก็อยู่ประมาณ 3-4 วันนะครับ ก็แปลว่ามันคือช่วงเวลาทองนะครับ นาทีทองที่จะทำให้เราได้ของนั่นเองเนาะแล้วก็ใครสำหรับคนที่อยากได้ของเพิ่มอีกนะครับ ให้เรามาที่ Challenge ตัวนี้นะครับเห็นไหมไม่ใช่ Challenge สิเรียกว่า Event แล้วกันนะครับขวาล่างนี้ ที่เป็นรูปปฏิทินตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Quest นี่เลยนะครับไอ้ Recurring อะไรสักอย่างนะอันที่3เนี่ยแหละ กดที่ mission นะครับนี่มันจะมีเหรียญให้เรารับเราสามารถทำถ้าเราไปทำ quest ปุ๊บแล้วเราก็รับเหรียญมาได้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ นี่พอเราได้เหรียญมาแล้วเราก็มาซื้อใน Event Shop พวกนี้ได้เลยนะครับในอันนี้นะครับในกล่องตัวนี้นะนี่มันจะมีเป็น Shining Treasure อยู่นะครับเขาก็จะบอกว่าไอ้กล่องตัวนี้เนี่ยจะ give เป็น Unit Shiny มาให้นะครับส่วนตัวรู้สึกว่าไม่จำเป็นนะครับตัว Shiny ไม่ได้เพิ่มความสามารถให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ สิ่งที่จำเป็นเลยคือ reroll นะครับเพราะฉะนั้นรูด reroll มาให้หมดเลยก็ได้นะครับถ้ามันซื้อได้นะซื้อได้ไหมเนี่ยโอ้โฮซื้อได้ทีละ1นะครับไม่เป็นไร ซื้อมาให้หมดเลยนะครับพยายามดอง reroll ให้เยอะที่สุดเพราะว่าเราจะดอง reroll ให้กับตัวที่โคตรเก่งเลยนะ2ตัวละคร3ตัวละครแล้วกันนะครับที่ ID นี้จะต้องมีนะครับทุกคนจะต้องมีด้วยนะแนะนำให้มีนะครับก็คือคางูยะนะครับที่มาจากตู้สปริงนะครับที่หาได้โดยการลง portal นั่นแหละอันก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่บอกเลยว่า must have มากนะครับส่วนระยะเวลาที่ก่อนที่จะคางูยะจะหายน่าจะก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับงั้นก็รีบฟาร์มกันก่อนนะสำหรับเจ้าสปริงตัวนี้และเดี๋ยวเราจะปั้น ID นี้ให้ Solo Portal Spring ในระดับ Tier 10 ได้แบบชิลๆง่ายๆได้เลยนะครับสิ่งที่สำคัญจริงๆมันคือเป็นพวกของในอีเวนต์นะไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ใส่แล้วเพิ่ม damage ทั้งทีมนะครับ 25% นะแล้วก็ถ้าใส่ครบ4ตัวก็จะกลายเป็น 100% นี่บวกกับว่า boost reward ด้วยนะครับยิ่งเรามีเพื่อนเล่นน่ะแล้วเราได้ MVP นะครับหรือว่าเราสามารถสร้าง ID ไก่เข้ามาเกาะเพื่อที่จะเอา MVP เนี่ยให้ได้ speed ดอกไม้ตรงนี้มากขึ้นได้ก็ยิ่งดี เห็นมีคนบอกว่าเกมเนี่ยปรับให้ด่านของสปริงเนี่ยมีด่านเดียวแล้วก็คือด่านดาวนาเมกนะแต่อันนี้เรายังไม่ถึงเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปพูดกันนะครับอันนี้เราวางแผนไว้ในอนาคตเนาะตอนนี้จุดที่เราต้องโฟกัสเลยคือการ Evo ตัวละครนะครับแม่มาถึงจุดสำคัญแล้วนะการ Evo ตัวละครเนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งที่เราควรรู้ก็คือของ ในการทำการ Evo นะเห็นหลายๆคนหาไม่เจอนะครับสำหรับของตัวในอีเวนต์นะไม่ว่าจะเป็นสปริงหรือซัมเมอร์ให้เรามาซื้อที่ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เป็น Spring Shop หรือ Summer Shop เนาะ ตรงนี้เห็นไหมอันนี้จะเป็นของ Evo เราสามารถคลิกดูได้เลยว่าตัวไหนเป็นของอันไหนนะครับของอันไหนเป็นของตัวไหนSummer เช่นเดียวกันส่วนไอ้ Evolution Remembrance เลยนะอันนี้คือเอาไว้ Evo ให้กับทุกตัวละครใน ซีซั่นเก่านะครับที่ไม่สามารถ Evo ได้ตัวนี้ใช้ Evo ได้นะเห็นเขาว่ามางั้นแต่ยังไม่ได้ลองนะครับเพราะว่า ID นี้สร้างใหม่นะมันก็เราไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อมาทดสอบก็ได้แต่ถ้าใครแบบสมมุติในอนาคตมี trade ตัวนี้น่าซื้อทิ้งไว้มากนะครับก็ซื้อไว้สัก10อันก็ได้หรือว่าสัก5อันก็ยังดีนะครับถ้าเรามีชาไอที่ตัวนี้เหลือๆไว้เนาะอันนี้เป็นการแนะนำเท่านั้นนะครับส่วนของ Evo ตัวไหนตัวไหนมันมีบอกอยู่ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ไอ้พวกที่มันเป็นของสะสมแบบเนี้ยอยากจะซื้อก็ซื้อไว้นะครับซื้อไว้ก็ดีเผื่อมันจะ trade ได้ในอนาคตเราอาจจะไปแลกเป็นพวก reroll อะไรพวกนี้ได้เนาะส่วนใครที่ดอง reroll ไว้นะครับ200 roll อย่ามาถลุงแบบ อย่ามาถลุงแบบผมนะ200 roll นี่คือสำคัญมากนะครับเราสามารถไปเก็บ stack เป็นการันตี Monarch ได้นะครับสำหรับวิธีการดูการันตี Monarch ก็ไปที่หน้าอัปเกรดนะอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ นี่นอกเรื่องมาตรงนี้นะครับนี่การันตี Monarch เราก็เลือกตัวละครมาสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กดที่ Index นะแล้วก็เลื่อนมาข้างหน้าแบบนี้เห็นไหมเขาก็จะมีบอกว่าตัวละครเนี้ยเราสุ่มไปกี่ roll แล้วประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราได้ตัวละครไม่ใช่ได้ตัวละครสิ <laughs> ได้ Monarch มาก่อนไอ้การันตีตัวนี้จะรีออกนั่นเองนะครับ มันล็อกตัวต่อตัวนะไม่ใช่ได้ทุกตัวนะครับแล้วก็วิธีการ Evo ตัวละครยังไงให้คุ้มคุ้มนะครับแม่ต้องเสียงสูงก็เลยเพราะว่า ในโหมดนี้เนี่ยเราจะต้องในโหมดนี้ในเกมนี้นะครับเริ่มมั่วๆแล้วโทษทีเนาะในเกมนี้นะครับเวลาเรา Evo ตัวละครเนี่ยตัวละครเราจะสามารถอัปเกรด stat ได้1ขั้นแบบ 100% ชัวร์ๆแน่นอนนะครับ ไม่ว่าเปอร์เซ็นต์เราจะต่ำหรือสูงแต่ถ้าอยู่ในระดับนี้เลยนะครับถ้าเป็น Z Z เห็นไหมมันจะกลายเป็น Z บวก Z บวกนะครับแต่เราไม่สามารถทำ Z บวก Z บวกเป็น Godly ได้แต่ในเมื่อก่อนทำได้แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับ S ก็จะกลายเป็น Z นั่นเองแปลว่าก่อนที่เราจะ Evo ตัวละครอยากทำให้ตัวละครมัน stat ดีๆเลยคือ Z บวก3ช่องก็ง่ายๆเลยก็แค่ไปเก็บเป็นคิวมานะครับคิวในเกมนี้เก็บแค่500 5,000คิวเท่านั้นก็จะได้ 100% นะครับแหมจะ 500% ซะแล้ว นี่เลยนะครับพอเก็บครบ5,000คิวปุ๊บมันไม่ใช่คิวหรอกมันเป็น takedown เราไม่จำเป็นต้องเก็บให้ครบก็ได้นะครับนี่มันจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม แล้วเวลาเราสุ่มเนี่ยมันก็จะ stat ดีกว่าปกตินะครับประมาณนี้เลยส่วนวิธีการฟาร์มก็ไปลง Story หรือ Infinity ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับพอเราทำการ เก็บคิวเก็บ takedown มาเรียบร้อยเราก็มา Evo ได้เลยนะนี่อันนี้เรา 100% แล้วอันนี้ไปเก็บมาแล้วนะครับเห็นไหม 8,000 นี่ใช้เงิน 15,000 ใช้หินสีตามนี้หินสีอย่างที่บอกไปนะครับถ้าใคร AFK ในโหมดของไอ้เจ้าเอคานอนเนี่ยเราจะได้เป็น Sunshine ตัวนี้นะนี่ Sunshine ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไปแลกเป็นกล่องมาได้หรือถ้าใครอยากฟาร์มมือนะครับแบบเอ้ยพี่ผมขี้เกียจรอผมอยากเล่นเลยเร็วๆนะครับนี่เราก็มาที่โหมด Challenge ตัวนี้ได้เลยนะครับณตอนนี้ Challenge Reward คูณ2อยู่นะครับแปลว่าไม่ใช่แค่ Reroll ที่เราจะได้คูณ2มันก็คือเป็นพวกหินสีด้วยนั่นเองแล้วก็ Challenge Weekly เนี่ยแนะนำให้หาตัวละครที่เป็น Evo ให้แบบ Evo ได้สักตัวหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยไปลงนะ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเรียกว่า EP 2แล้วกันไม่รู้จะเรียกอะไรดีนะครับเป็นไกด์นำทางแล้วกันนะครับว่าเผื่อใครอยากเล่นตามนะครับนี่ ก็นี่เสร็จแล้วก็ไป Evo เลยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเก่งมากไม่ผิดหวังแน่นอนตี Full E ได้ด้วยนะครับก็ไปดูรีวิวจากพี่ซีได้นะครับซีรอคิงเกอร์เนาะนี่แม่เกือบลืมไปเลยนะครับสำหรับวิธีการ ใช้ของ craft ตู้ตรงนี้นะครับแม่ <laughs> ตัวนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีเป็นของ Evo จากตัว Fate ที่หาไม่ได้จากที่อื่นนะแล้วก็จะมีเป็นการ craft Essence Stone หรือว่าเป็นพวก Evolution Item ตรงนี้นะครับสิ่งที่สำคัญนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นไอ้ Synthesis อะไรแค่อย่างแล้วก็ Dismantle ตัวนี้นะครับอันไอ้ Synthesis เนี่ยอันนี้เอาไว้เป็นการแลกของนะครับเราสามารถฟาร์มของในด่านเก่าๆพวกเนี้ยมาแลกเป็นของใหม่ได้นะครับโดยของที่ใช้มันก็จะเป็น2ชิ้นต่อ1อันนะนี่เอามาย่อยนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนแบบนี้ได้บอกเลยเป็นอะไรที่ดีมากเพราะฉะนั้นก็ รู้แนะนำให้รู้ไว้นะครับตรงนี้ไม่ต้องเสียทองด้วยนะจากที่ดูนะครับนี่เราก็สามารถกดแลกมาได้เลยนี่เองส่วนการ Dismantle นี่คือการย่อยนะครับเปลี่ยนจากสีหินสีแบบนี้มาเป็นหินสีเขียวแค่นี้เลยนะครับมันก็จะมีเรนโบว์ให้ด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้ตู้ตรงนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวแนบไว้ให้กลางคลิปนะลืมนะฮะส่วนวิธีการย้าย stat ก็ง่ายๆเลยนะครับอันนี้เราสามารถใช้ตัวละครในการย้าย stat ได้โดยที่มาคุยกับเจ้าควาตัวนี้นะครับแล้วก็มาคุยอันนี้นะ stat transfer ตัวนี้นะครับด้านซ้ายคือตัวละครที่เราต้องการจะย้าย stat ออกนะครับด้านขวาเนี่ยคือเราต้องเป็นตัวที่เราต้องการจะย้าย stat เข้านั่นเอง นี่เราก็กดมาอย่างนี้นะครับสมมุติเนี่ยเราต้องการ evo เจ้า Newsman ตัวนี้แล้วก็ย้ายตัวนี้มานะครับก็ให้เลือกช่องที่เราต้องการจะย้ายแล้วก็กดย้ายได้เลยนะครับด้านตัวละครด้านซ้ายจะไม่หายไปแต่ stat จะหายไปแล้วก็ trait จะหายไปด้วยนี่แปลว่าเวลาย้ายก็ดูกันดีๆขวาเก็บซ้ายสังเวยนะครับประมาณนี้เนาะนี่เราก็จะ evo เป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แม่ตอนแรกคิดว่าตัวนี้เป็นผู้ชายตัวนี้เป็นผู้หญิงนะครับโอเคหลังจากที่เรา evo เนี่ย stat มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเรา evo มันเพิ่ม stat แล้วเนาะบอกกับว่าเราจะได้เป็นนี่ stat super stat shift ตัวนี้กับ stat shift ตัวนี้นะครับแม่ลืมบอกว่าหายังไงเลยหาได้จากการ evo หาได้จาก Go Shop หาได้จากร้านต่างๆเลยนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเรามาสอนฟาร์ม Evo กันหลังจากนี้ก็แนะนำนะครับให้ทุกคนไปไล่ evo ตัวในซัมเมอร์ให้ครบทุกตัวนะครับเพราะว่าสำคัญทุกตัวจริงๆมันสามารถเอามาเล่นด้วยกันได้นะครับแค่ไอตัวนี้เนี่ยมันก็เล่นกับพวกตัวธาตุไฟได้แล้วเพราะว่าตัวละครนี้จะ buff damage ให้กับมอน unit ธาตุไฟของเราเนี่ยในระยะเป็นเวลาเป็น damage ทั้งหมด 20% นะครับตลอดที่อยู่ในระยะเลยนะก็แปลว่าตัวนี้เล่นกับเจ้าตัวนี้ได้นะครับแม่อาลีบาบากับไอ้นี่ชื่ออะไรไม่รู้ลืมอีกแล้วนะครับเหมือนมีคนบอกนะแต่ก็ลืมขออภัยด้วยเนาะ ส่วนไอ้เจ้า Newsman ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น support นะ น้องไม่ใช่น้องฮิเอะฮิเอะนะครับฮิเอะจากยูยูฮาคุโชตัวนี้เก่งมากนะครับแต่เสียดายที่มันตีช้าไปหน่อยเพราะฉะนั้นก็เก็บไว้ที่หลังก็ได้นะครับก็แนะนำให้เป็นไอ้อาลีตัวนี้นะครับอาลีบาบานะแล้วก็เป็นไอ้เจ้าเควสคอทออะไรเนี่ยช่างกันไปนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ จะไปกันแบบเรื่อยๆแล้วกันไม่อยากไปเร็วมากเดี๋ยวจำตามไม่ทันกันนะครับหลังจากนี้เนี่ยใครไม่มีอะไรทำก็มา AFK ได้เลยเพราะว่าตัวละครที่เรามัดแบบ must have มากๆเลยคือป๋าคางูยะแล้วก็ซองยินวูนั่นเองนะครับ ตู้แนะนำตู้ selection ก่อนเผื่อใครได้เป็นเซเบอร์มาแล้วนะครับแนะนำให้หาเป็นเจ้าโอริฮิเมะตัวนี้เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว support ที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยในเกมแล้วก็จะล้างสถานะให้เราด้วยในอนาคตนะครับแต่เราจะใช้เป็นซากุระแทนก็ได้นะแต่ว่าซากุระเนี่ยเปลืองเงินนะครับแต่ไอ้เจ้าตัวโอริฮิเมะเนี่ยมันล้างของมันเองได้เนาะเสียดายที่ทุกคนมาไม่ทันอัปเดตของเมจายนะมันจะมีตัวหนึ่งที่ช่วยล้างสถานะ unit ในระยะให้ได้เนาะ ประมาณนี้นะครับถามว่าทำไมต้องเอาโอริฮิเมะเพราะว่าในตู้ของสปริงเนี่ยมันมี skin ของเจ้าโอริฮิเมะอยู่นะครับเป็น secret นะบอกว่าตัวนี้เป็นตัว support อีกเล่นได้ยาวๆแน่นอนนะครับส่วน mythic พวกนี้เนี่ยไม่ต้องไปหาเสียเวลานะครับ ไปกัดฟาร์มเล่นไปกัดฟาร์มไปกัดฟันกัดฟาร์มเลยวะกัดฟันฟาร์มให้ได้ exclusive มาสักตัวหนึ่งก็ฟาร์มสบายแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนประตูมันจะไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้กันนะครับ ใครที่อยากให้แนะนำอะไรเกี่ยวกับ map นี้อีกคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับมันจะเป็นการฟาร์มเพชรเอาจริงฟาร์มเพชรก็ไปลง story นั่นแหละวนไปเรื่อยๆนะครับ Nightmare หรือ normal ก็ได้ อันนี้ลืมบอกเลยแม่จริงๆต้องพาไปดูต้นคลิปนะครับหลังจากที่เรา level up เนี่ยเราสามารถมารับรางวัลจากการถึงเลเวลนั้นๆได้จากกิลกาเมชตัวนี้เลยนี่นะครับนี่จะมีเลเวล5เลเวล10เลเวล15มันจะทีละ5เวลนะครับ15 20 25 30จนถึง150เลยของที่เราจะได้จะเป็นเพชรทอง reroll นะครับเหมือนมันจะมีอย่างอื่นแปลกไปอย่างหนึ่งเอ๊ะอ๋อไม่ใช่นะครับนั่น Anime Ranger โทษทีอันนั้นจะเป็น Relic นะช่างมันไปนะครับโทษที ประมาณนี้นะครับส่วนของในอนาคตเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบนี้ต้องการอะไรเพิ่มอีกนะครับเอาจริงเนี่ยมันจะมีเรื่องของระบบ Passive ที่เราอาจจะต้องลงลึกนิดนึงเพราะว่าเกมนี้เขาจะเน้นให้เล่นกับ Passive ซะมากกว่าแต่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับก็ประมาณนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับวันนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับถ้าอยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ